คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรก ของฟู่เฉิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ วันนี้พาไปชมเกม ยู ซี แอล นะครับลงแข่งขันเวลาเที่ยงคืนตรง เป็นการพบกันระหว่างวิเทคนะครับเปิดบ้านพบกับดันดาร์กนะครับ ราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับจ่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เท่ากันทั้งสองฝ่าย ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้ไหลขยับไหลให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้าห้า ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ หนึ่งจุดแปดห้า ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลาเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับปัจจุบันสูงเต็มเวลาได้ขยับไหลไปเป็นสามลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาพูนะครับเปิดมาที่ให้เจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดสามศูนย์ พูเสมอจ่าย สี่จุดเจ็ดห้า พูทีมเยือนชนะจ่าย แปดจุดห้าศูนย์ นะครับปัจจุบันราคาพูได้ขยับปรับลดลงไปในทิศทางเดียวกับแฮนดิแคปนะครับจ่ายนะให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสองสอง พูเสมอปรับเพิ่มขึ้นเป็น ห้า จ่าย ห้าจุดสองห้า พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับจ่าย สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งดูจากราคาพูนี้ปิดโอกาสที่ทีมเยือนนะครับจะที่จะสามารถบุกมาชนะเจ้าบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมีสองประตูจาก เจ้าบ้านแน่นอนครับวันนี้ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก วีเทค นะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทัศนะดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับผม